สวัสดีค่ะโยคะสร้างสุขภาพดีที่โยคะมนัสนันท์ วันนี้เรามาทำ V-sit กระชับช่องท้องหรือกระชับอวัยวะภายในช่องท้อง ช่วยให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงด้วยช่วยให้หัวใจผ่อนคลายทำอย่างระมัดระวังนะคะเราต้องทิ้งน้ำหนักลงกระดูกนั่ง ชันขา ยืดหลังให้ตรงทิ้งน้ำหนักลงกระดูกนั่ง มือสองข้างเกี่ยวนิ้วโป้งเท้า ยืดนะคะเอนตัวไปด้านหลังประมาณหนึ่งนะคะหายใจเข้าเล็กน้อย หายใจออกค่ะค่อยๆยกขาขวาขึ้นยืด แล้วหายใจเข้าค่ะหายใจออกยกขาซ้าย ขากว้างตามความยืดหยุ่นจะกว้างมากก็ได้ ยืดแล้วค้างไว้ ใครที่ตึงมากหย่อนเข่านะคะใครได้ขาตึงยืดคอเชิดรู้ตัวค่ะแล้วหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ 2-3 ลมหายใจค่ะ น้ำหนักของเราต้องกราวลงสู่กระดูกนั่งนะคะ เวลาเรานิ่งแล้วหายใจลึกยาวเลือดลมในร่างกายหมุนเวียนจะเกิดมีเหงื่อออกโดยธรรมชาติซึ่งเป็นการดีท็อกซ์และช่วยให้สุขภาพดี เรายกแบบนี้ใช้กล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้อขา ต้นขา ลองถ้าหากว่าคุณไม่ใช้มือเกี่ยว คุณปล่อยแล้วคุณยกมือแล้วค้างไว้คุณจะรู้ว่าคุณเมื่อย3 2 1แล้วเปลี่ยนข้างคุณจะเห็นถึงการใช้งานของกล้ามเนื้อต้นขา หน้าท้องหายใจเข้าค่ะหายใจออกยกมือซ้าย3 2 1ลองทำตามดูนะคะกับ V-sit วัชโรรีพื้นฐาน ให้หน้าท้อง ให้ขา กล้ามเนื้อมัดใหญ่แข็งแรงกระดูกสันหลังยืดตรงพยายามใช้กล้ามเนื้อท้อง และ ต้นขาและหลัง ถ้าคุณโฟกัสการใช้ได้อย่างถูกต้องจะเป็นอะไรที่เซฟกับเรานะคะ ลองทำตามดูค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีของเรา